แต่อุ๊งอิ๊งเป็นทุกอย่างก็จะวนมาเหมือนเดิม นะครับวนมาเหมือนเดิมเหมือนยุคสมัครยิ่งลักษณ์สมชายทักษิณเหมือนเดิม สุดท้ายจบที่การรัฐประหาร ชุมนุมประท้วงเกิดการรัฐประหาร สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะนะไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกและเกิดขึ้นมาหลายครั้งตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปีของประเทศไทยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยวนไปวนมาวนไปวนมานะครับก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ฮะแม่นยำในยุทธศาสตร์ไหมถ้าจะดันทุรังต่อไปวิกฤตศรัทธาก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับและสิ่งที่ตามมาจะเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบและเดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่การอยู่หรือไปของพลเอกประยุทธ์แต่มันจะเป็นเดิมพันของหลักการปกครองของประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของโพลนิด้าโพลออกมาเปิดเผยข้อมูล เรื่องที่ประชาชนโดยส่วนใหญ่ นะครับแสดงความคิดเห็น ในส่วนของการแสดงความคิดเห็นในส่วนของนิด้าโพล นะครับว่าไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งต่อไปนะครับเขาเชื่อว่าอยู่ครบแปดปีก็ควรจะลาออกได้แล้วไม่ต้องรอ ในเรื่องของการตีความของรัฐธรรมนูญ
นิด้าโพลยกผลสำรวจนายก แปด ปีชี้ประชาชนอยากเห็นบิ๊กตู่ประกาศพ้นตำแหน่งไม่เกิน ยี่สิบสี่ สิงหาคม ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง แปด ปี นายกรัฐมนตรีกับอนาคตทางการเมืองของสามปอ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน แปด ปี กับอนาคตทางการเมืองของสามปอ การสำรวจอาศัยการสุ่มตัวอย่าง โดยใช้ความน่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อ ฐานข้อมูลตัวอย่างหลัก ของนิด้าโพล สุ่มตัวอย่างด้วยวิธีแบบง่าย เก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ กำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ จากการสำรวจเมื่อถามถึงการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนของรัฐธรรมนูญ เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน แปด ปีพบว่าตัวอย่างร้อยละ หกสิบสี่จุดสองห้า ระบุว่านายกควรประกาศว่า แปด ปี คืออยู่ในตำแหน่งไม่เกิน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า รองลงมาร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าสาม ระบุว่านายกควรรอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน แปด ปี ร้อยละ สองจุดแปดสอง ระบุว่าไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ ส่วนบุคคลในกลุ่มสามปที่ประชาชนเชื่อว่าจะยังคงมีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาลภายหลังจากการเลือกตั้งสมัยหน้า พบว่าตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด ระบุว่าเชื่อว่าทั้งสามปจะไม่มีบทบาททางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาล รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหก ระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ สิบเก้าจุดสี่สี่ ระบุว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ร้อยละ ห้าจุดหนึ่งแปด ระบุว่าไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงบุคคลในกลุ่มสามปที่ประชาชนต้องการให้มีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาล ภายหลังจากการเลือกตั้งสมัยหน้าพบว่าตัวอย่างร้อยละ แปดสิบจุดศูนย์สาม ระบุว่าไม่ต้องการให้ทั้งสามปมีบทบาททางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาล ภายหลังการเลือกตั้งสมัยหน้ารองลงมาร้อยละ สิบสี่จุดสองห้า ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ เจ็ดจุดสามเก้า ระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งหก ระบุว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ เมื่อพิจารณาลักษณะทั่วไปของตัวอย่างพบว่าตัวอย่างร้อยละ แปดจุดหกหนึ่ง มีภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพ ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสามศูนย์ มีภูมิลำเนาอยู่ปริมณฑลและภาคกลาง ร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า มีภูมิลำเนาอยู่ภาคเหนือ ร้อยละ สามสิบสามจุดห้าสาม มีภูมิลำเนาอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และร้อยละ สิบสามจุดห้าเจ็ด มีภูมิลำเนาอยู่ภาคใต้ ตัวอย่างร้อยละ สี่สิบแปดจุดศูนย์เก้า เป็นเพศชาย และร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง เป็นเพศหญิง
ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับเราคงเห็นชัดเจน นะครับว่าการทำโพลเนี่ย ถึงร้อยละ หกสิบสี่จุดสองห้า ระบุว่านายกควรประกาศว่า แปด ปี อยู่ในตำแหน่งไม่เกิน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองลงมาร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าสาม ระบุว่านายกควรรอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน เรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน แปด ปีและร้อยละ สองจุดแปดสอง ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจร่วม นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่นะฮะประชาชนก็เชื่อว่ายังคงมีบทบาทในการตั้งรัฐบาลในสมัยหน้า การเลือกตั้งแล้วเสร็จนะครับเชื่อว่าร้อยห้าร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด ระบุว่าสามปไม่มีการ นะครับบทบาททางการจัดตั้งรัฐบาล นะครับซึ่งก็ ถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ระบุว่าพลเอกประวิตร จัดตั้งรัฐบาลรองลงมาก็มีร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหก ระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ไล่มาตามลำดับ นะครับท้ายที่สุดก็ประชาชนต้องการให้สามปมีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับในสมัยหน้าพบว่าร้อยละ แปดสิบ ระบุว่าไม่ต้องการให้สามปมีบทบาททางการเมืองไม่ต้องให้การให้ทหารมายุ่งกับการเมืองอีกต่อไป นะครับนี่คือการแสดงความคิดเห็นแต่ประเด็นเห็นไหมฮะกระแสมันเริ่มตีกลับ มันเกิดอะไรขึ้นและจะต้องแก้ไขอย่างไร ในเชิงงานสังเคราะห์แปลกใจไหมสำหรับผมผมไม่แปลกใจ มันสะท้อนให้เห็นอะไรถึงแม้ว่าพลังประชารัฐกำลังเดินสายพลเอกประยุทธ์กำลังเดินสายสร้างคะแนนนิยมในช่วงระหว่างนี้เพื่อไทยพรรคการเมืองอื่นก็เดินสาย ถึงแม้ว่ายังจะไม่มีการเลือกตั้ง ถ้าวันนี้จัดให้มีการเลือกตั้งปุ๊บ พลเอกประยุทธ์แพ้แน่นอนฟันธงได้เลย นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้เป็นอย่างนี้เพราะอะไร สถานการณ์โลกฮะ สภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง แต่คนไทยโดยส่วนใหญ่ไม่สนใจสถานการณ์ของโลกสนใจแต่ประเทศไทย สนใจความเป็นอยู่ของตัวเอง ไม่ได้สนใจว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมือง นะฮะของประเทศอื่นจะเป็นยังไงสนใจอย่างเดียวจะมีสงครามที่ไหนเขาไม่สนใจก็สนใจอย่างเดียวฉันอยู่ดีกินดีหรือเปล่า นะครับตอนนี้ต้องยอมรับนะฮะราคาน้ำมันแพงขึ้น นะทุกอย่าง สูงขึ้นพลังงานน้ำมันนะไฟฟ้าเข้าสู่สภาวะที่แพงขึ้นแต่ล่าสุดเรื่องของไฟฟ้ามีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นพลเอกประยุทธ์ก็เบรกไม่ให้ขึ้น แต่ มันลำบากกว่าเดิม นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นผลพวงมาจากการต่างประเทศทั้งหมดความขัดแย้งในยูเครนนะครับที่รัสเซียกับ ซาอุดิอาระเบียรวมกันเรียกว่ากลุ่ม โอเปกพลัส ขึ้นราคาน้ำมัน นะครับแต่การขึ้นราคาน้ำมันที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลทำให้ประชาชนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวของต่างประเทศแต่เข้าใจว่าเขาว่าเดือดร้อนถึงแม้ว่าน้ำมันจะลงมาช่วงหนึ่งหนึ่งบาท แต่ที่ผ่านมามันขึ้นมาหลายยกเหลือเกินเขาก็ได้รับความเดือดร้อน คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์จึงตกลงเรื่อยๆนะครับและประชาชนก็ไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์อยู่แล้วอยู่มาพอแล้วแปดปีไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยเหมือนเดิมปฏิรูปก็ปฏิรูปไม่ได้ นะครับสิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้น นะครับ ทำไมถามผมว่าไม่แปลกใจก็ผมเรียนไม่แล้วไง หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลไม่ปรับรัฐมนตรี สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือวิกฤตศรัทธา ความศรัทธาของประชาชนจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง ประชาชนต้องการเช้งหรือสิ่งใหม่หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้วิธีการอัดเงินเข้าไปในระบบ นะครับอัดเงินด้วยวิธีไหน นะครับด้วยการไม่ปรับรัฐมนตรีอัดเงินด้วยวิธีไหนนะฮะอัดเงินด้วยวิธีการจ่ายโครงการคนละครึ่ง นะครับแล้วก็จะเอาเงินประกันสังคมที่คน จ่ายเกินมาก็เอาคืน คนที่ไม่จ่ายเกิน ก็แล้วไปเอาเฉพาะคนที่จ่ายเกินเอาเงินส่วนเกินที่จ่ายเกินเข้าไปในประกันสังคมส่วนส่งคืน นั่นคือสองสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำแล้วก็พยุงราคาน้ำมันดีเซลตอนนี้ราคาน้ำมันต่ำลงแต่ดีเซลไม่ต่ำลงเพราะที่ผ่านมาไปใช้เงินของกองทุนน้ำมันไปหลายแสนล้านบาท นะฮะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลยังคงแพงอยู่อ่ะ สามสิบห้า สามสิบหกบาทอ่ะ ต่อลิตรนะฮะ ทำให้คะแนนนิยมต่างๆมันจึงดาวลงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับเหตุการณ์เพลิงไหม้ Mountain Bee นะ ที่เกิดขึ้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรี มีการสั่งปิดสถานบริการไปทั่วประเทศเลยในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวป่าสิบสามแห่ง ผู้ประกอบการสถานบริการร้านอาหารนักร้องนักดนตรี นะครับ แล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องน่ะรวมทั้งนักเที่ยวด้วยวัยรุ่นกับมันโหมรุมด่าตะบาน ด่าชัชชาติ และไม่ใช่เกิดเฉพาะในกรุงเทพมหานครแปดสิบสามแห่งนะทั่วประเทศเลย นักข่าวไปจี้ถามจี้ถามจี้ถาม ตกลงใครรับผิดชอบตกลงรับผิดชอบแต่ตรวจสอบทุกผับหรือเปล่าก็นั่นก็ต้องตรวจสอบแหละแค่พูดแค่นี้ก็โอ้โหไล่ตรวจสอบ พอมีคำสั่งย้ายตำรวจ มีคำสั่งย้ายเนี่ย <coughs> นายอำเภอ สัตหีบ ก็สิ่งที่ตามมาก็คือข้าราชการต่างๆก็กลัวโดน ก็เลยเป็นที่มานะครับของการปิดสถานบริการถามว่าสถานบริการจะถูกกฎหมายได้ไหมแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะใบอนุญาตสถานบริการทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปรับปรุงแก้ไขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน นะฮะสถานบริการ ผับบาร์ดิสโกเทค คาราโอเกะ ที่อยู่นอกโรงแรมเป็นสถานบริการที่ผิดกฎหมายเกือบทั้งหมด เพราะอะไร เพราะใบอนุญาตสถานบริการ อำเภอจังหวัดไม่อนุญาตให้ ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็เรียกว่าผีซ้ำด้ำรอยรัฐบาลคะแนนนิยมจึงตกต่ำลง นะครับประชาชนจึงไม่อยากให้อยู่ต่อละม็อบก็จะออกมาขับไล่ละนัดวันเวลาออกมาขับไล่วิธีการแก้ไขมีไหมมีทำยังไงต้องปรับคณะรัฐมนตรี นะครับต้องปรับคณะรัฐมนตรีผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะและผมยืนยันว่าต้องปรับอย่างน้อยสองตำแหน่งใครบ้างผมก็บอกไม่อยากพูดซ้ำถ้าไม่เดินเกมตามนี้ เอาเถอะเลือกตั้งครั้งหน้า ลำบากและเกมเดินต่อไปมันจะเกมจะบีบมายุบสภาก็ต้องลาออก นะครับถึงเลือกตั้งครั้งต่อไป ห้าสิบ ห้าสิบ โอกาสจะกลับมายากมาก นะครับแต่มีตัวสำรองคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปโอกาสที่จะเป็นอนุทินมีไหมมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงในฝั่งขวาฝ่ายขวา แต่ฝ่ายซ้ายอุ๊งอิ๊งก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันแต่อุ๊งอิ๊งเป็นทุกอย่างก็จะวนมาเหมือนเดิม นะครับวนมาเหมือนเดิมเหมือนยุคสมัครยิ่งลักษณ์สมชายทักษิณเหมือนเดิม สุดท้ายจบที่การรัฐประหาร ชุมนุมประท้วงเกิดการรัฐประหาร สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะนะไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกและเกิดขึ้นมาหลายครั้งตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปีของประเทศไทยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยวนไปวนมาวนไปวนมานะครับก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ฮะแม่นยำในยุทธศาสตร์ไหมถ้าจะดันทุรังต่อไปวิกฤตศรัทธาก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับและสิ่งที่ตามมาจะเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบและเดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่การอยู่หรือไปของพลเอกประยุทธ์แต่มันจะเป็นเดิมพันของหลักการปกครองของประเทศ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน
เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก็เกียรติงาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทย